สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ก็ไม่ได้อัดมาหลายวันแล้ว หวังว่าทุกคนจะยังรออยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเค้กจะมาพูดถึงเรื่องของ ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคนสองคนหรือคุณกับเขาเนี่ยนะ ที่อยู่ในช่วงที่กำลังคิดหนักเลยนะคะ ทั้งสองคนต่างก็คิดว่า ความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันต้องมีการ ต้องเปลี่ยนอะไรบางอย่าง คือต้องทำให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งเป็นไปในทางที่ดีนะ ทั้งคู่ ระหว่างคุณแล้วก็เขาเนี่ย ทั้งคู่คิดเหมือนกันเลย ก็คือ อยากจะให้มันมีการ เปลี่ยน เกิดการเปลี่ยน เปลี่ยนในที่นี้จะเปลี่ยนดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่ขอให้มันได้มีการเปลี่ยนเกิดขึ้น เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่า energy ที่เค้กได้มาเนี่ย มันเป็นเปลี่ยนไปในทางที่ดี ซึ่ง มาดูฝั่งเขากันดีกว่า ตัวเขาเนี่ยนะคะ เขาอะเป็นคนที่รู้นะว่าตัวเองอะมีอะไรหลายๆอย่างที่จำเป็นที่ต้องให้ความสำคัญนะคะ เช่นเรื่องงาน เรื่องนั้น เรื่องนี้อะไรเงี้ย คือเยอะมากนะคะ ถามว่าเป็นคนที่มีตัวเลือกไหม อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องของความรักก็มีตัวเลือกเยอะอีกเช่นกันนะคะ แต่คราวเนี้ย energy ตอนเนี้ย สำหรับเขานะ เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เขาต้องเลือก ไม่ว่าเขาจะมีทางเลือกเยอะแค่ไหน เรื่องนั้นเรื่องนี้หรือตัวเลือกในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ เขาก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เขาต้องเลือก ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณ energy คุณค่อนข้างที่จะ balance ระหว่างเรื่องงาน กับ คือเค้กขอใช้คำพูดว่าคุณ balance ได้ดีในเรื่องของงาน เรื่องเงิน เรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องคนรอบตัวนะ ยกเว้นเรื่องความรัก ถามว่าทำไมเรื่องความรักของคุณ คุณไม่ balance หรอ นั่นนี่ คือคุณพยายามมาอย่างหนักเสมอมาในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะกับคนนี้หรือคนในอดีตของคุณหรือใครก็ตามแต่คุณน่ะ พยายามเต็มที่เสมอมา ไม่ว่ากี่ครั้งกี่ครั้งที่คุณจะเริ่มต้นความสัมพันธ์น่ะนะคะ คราวนี้ในความสัมพันธ์เนี้ย ตัวคุณเองอ่ะ ก็ทำทุกๆอย่าง เพื่อที่จะให้มันเป็นจริงได้ ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ ให้มันมองเห็นอนาคตร่วมกันได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณทำมาตลอด แล้วเค้กรู้สึกว่าอย่างที่บอกอะช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ทั้งสองคนกำลังคิดว่า มันถึงจุดที่จะต้อง จุดตัดจุดเปลี่ยนอะไรแบบนี้แล้วแหละ ตัวเขานะคะ เวลาที่เขามองมาที่คุณนะ เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ กำลัง กำลังเลือกไม่ถูกว่าจริงๆแล้วคุณจะเดินซ้ายหรือเดินขวาในชีวิตของตัวเอง คุณจะเลือก ไปเริ่มต้นใหม่ทำงานของคุณ หรือว่า เลือกเงินเลือกงานแล้วไปที่อื่น หรือเปลี่ยนงานหรืออะไรเงี้ย หรือคุณจะเลือกอยู่ที่เดิม เลือกกลับมาอยู่กับเขา อยู่ข้างเขา หรือว่าเลือก อยู่ในบริเวณที่เขาอยู่หรืออะไรเงี้ย คือคุณน่ะต้องเลือกระหว่าง ที่สองที่ สถานที่สองที่ งานสองงาน คือเหมือนเลือกชีวิตที่มีเขากับเลือกชีวิตที่ไม่มีเขาอะไรเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขามองคุณอยู่ตอนนี้ว่า คุณกำลังจะเลือกอะไรกันแน่ คุณกำลังจะเลือกเขาหรือว่าเลือกอีกทางหนึ่งที่ไม่มีเขา ในขณะที่ตัวคุณน่ะ ภาพที่คุณมองเขาอะนะคะ คุณมองว่า เขาเคยมี บาดแผลในความสัมพันธ์มาก่อนที่ไม่ใช่กับคุณน่ะ แล้วเมื่อเขามีอดีตมีบาดแผลมาเนี่ย แล้วเจ็บมามาก แล้ว คุณมีความรู้สึกลึกๆว่า เขายังไม่ได้ฮีลอดีตของเขาเลย และถ้า เขาจะเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันดูยากมากเลยสำหรับเขา แบบเหมือนเขาจะเอาใจที่ไหนมารักคุณอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคุณรู้สึกว่า เหมือนเขากำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่าง หนีใจตัวเอง หนีอะไรบางอย่าง energy ที่คุณมองเห็นจากเขาอะนะ เวลาที่คุณมองเขา คุณรู้สึกว่า คุณ รู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมถึง มีบาดแผลเยอะจังเลย บาดแผลจาก ครอบครัว บาดแผลจากอดีตคนรัก บาดแผลจากงานคนรอบข้างหรืออะไรเงี้ย เวลาที่คุณมองเขาแบบลึกๆอะนะคะ มันก็เลยเหมือนกับ คุณเลย เวลาที่คุณมองเขาคุณเลยไม่เห็นภาพที่มันชัดเจนว่าเขาจะรักคุณได้ยังไง ตัวเขาเนี่ยนะคะ ตัวเขาอะ เมื่อมองมาที่ความสัมพันธ์ ไม่ได้มองที่ตัวคุณนะ มองมาที่ความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจ ว่า เขาจะบอกคุณดีไหมว่าเขารู้สึกยังไง เราสองคนจะเป็นอะไรกันต่อไปหลังจากนี้ หรือปัญหาอะไรที่มันเป็นปัญหาใหญ่มากระหว่างเราสองคนแล้วมันต้องแก้ แล้ว เพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้เดินต่ออะไรเงี้ยค่ะ คือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจ แล้วเขาคิด เขา เครู้สึกว่าเขาคิดมาสักพักแล้วนะ หลายเดือนด้วย ใช้เวลานานเหมือนกันนะ ในการที่เขาคิดพิจารณาเรื่องของคุณกับเขาอะนะคะ ในขณะที่ตอนนี้คุณมองความสัมพันธ์นี้นะ คือไพ่ The Tower เนี่ย คือคุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องจบ จบหมายถึงว่าจบวงจรเดิมอะค่ะ จบเพื่อที่จะเป็นแฟนกัน จบเพื่อที่จะแต่งงานกัน หรือจบเพื่อเราจะไม่คุยกันแบบนี้อีกแล้ว คือเราจะเป็นพี่น้องกัน แต่ในอนาคตเนี่ยค่อยกลับมาคุยกันนะ แต่ตอนเนี้ย ยังไงก็ต้องเปลี่ยน คุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเดินทางมาถึงจุดที่ มันจะต้องเลือกแล้วอะว่าเราจะซ้ายหรือจะขวา คือ energy มันเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเค้กพูดวนน่ะ เพราะว่าไพ่มันออกมาแบบนี้นะ แล้ว เอาจริงๆ energy คุณหนักกว่าเขานะ หนักหมายความว่า คุณพร้อมที่จะตัดสินใจมากกว่าเขา คุณกล้าที่จะตัดสินใจมากกว่าเขา ความกล้าความพร้อมของคุณอะมันเยอะกว่าเขา ที่ว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้แล้ว จะเปลี่ยนทางไหนก็ได้แต่ต้องเปลี่ยน ไม่อยากหยุดชะงักไว้แบบนี้อีกแล้ว ประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ตัวเขานะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขา นำมาสู่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย คือ energy ของ พูดไงดี เขาอะรู้ว่าเขาเล่นเกมเยอะเกินไป เล่นเกมเยอะทดสอบคุณ เพราะจริงๆเขากลัวความเจ็บปวด เครู้สึกว่าเขากลัวที่จะเสียใจ กลัวถูกหักหลัง กลัวถูกทิ้งไว้ข้างหลัง กลัวว่าคุณจะทำเหมือนคนเก่าๆเขา กลัวว่าคุณจะไม่ได้รักเขาจริง กลัวว่าคุณจะหลอกเขา กลัว มันเบื้องลึกอะนะคะ มันมาจากความกลัว มันเลยทำให้ตัวเขาอะเวลาที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย สิ่งที่เขาแสดงออกคือบางครั้งก็เย็นชา บางครั้งก็ดูน่ารักใจดีมากเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่บางครั้งก็เย็นชาจนงงๆ แล้วเวลาที่ คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี่ยคือความจริง ไม่ว่าใจเขาจะรู้สึกยังไง หรือใจคุณจะรู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกว่า ไม่ ความรู้สึกอะมันไม่สำคัญหรอก จะแสดงออกไม่แสดงออกไม่สำคัญ เอาความจริงมาพูด เอาเหตุผลมาพูด เช่นตอนนี้เราสองคนไม่เป็นแฟนกันเพราะอะไร อย่างเงี้ย เพราะสถานะที่แตกต่าง เพราะนั่นเพราะนี่ เนี่ยมันคือความจริงประมาณนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่เขาแบบนำมาสู่ความสัมพันธ์ ในขณะที่สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์คือไพ่ Two of Cups คุณนำความรักมาสู่ความสัมพันธ์นี้ ความรัก ความประนีประนอม ความใจดี ความอบอุ่น Care and love อะแบบ positive energy ความคิดที่มันเป็นบวก คุณนำความรักมาสู่ความสัมพันธ์ ในขณะที่เขานำความกลัว แล้วก็นำความรู้สึกที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดอะมาสู่ความสัมพันธ์ ซึ่งมันต่างกันมากนะคะ ถามว่าคุณเหนื่อยไหมที่คุณรักเขาแบบนี้ เค้กไม่รู้สึกว่าคุณเหนื่อยอะไรนะ แต่ คนเราอะ เคยได้ยินประโยคนั้นไหม เราจะยังรักแล้วก็คิดถึงคนคนนึงได้อีกนานแค่ไหน ถ้าเขาไม่เคยทำอะไรตอบกลับมาเลย แล้วก็ เราไม่เคยได้เจอหน้า ไม่เคยได้เดท ไม่เคยได้ทำอะไรร่วมกันเลย เราจะยังรักเขาแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน ประมาณนี้ค่ะ คราวนี้ อย่างที่เค้กบอกอะว่าคุณไม่ได้เหนื่อย แต่ว่า สิ่งที่นำมาสู่ความสัมพันธ์มันต่างกัน ตัวเขานะคะ ตัวเขารู้สึกว่าสิ่งที่มันเป็น challenge หรือว่าความท้าทายอะในความสัมพันธ์นี้เลยนะ ตอนนี้ที่อ่านไพ่อยู่นะ คือเขาต้องเลือกเพื่อทิ้งอย่างหนึ่งไว้ข้างหลัง เคมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เขาจะต้องทิ้งไว้ข้างหลังนั้นคือ คนหนึ่งคน คนที่คล้ายกับคุณ หรือใช้คำว่าคนหนึ่งคน หรือ ความกลัวของเขา หรือ สิ่งที่มันเป็นอดีตไปแล้ว แล้วมันไม่ได้อยู่ในปัจจุบันของเขาอีกแล้ว เช่น ความทรงจำข้าวของหรืออะไรเงี้ย เขาจะทิ้งอย่างอย่างหนึ่ง ของอย่างหนึ่ง คนคนหนึ่งไว้ข้างหลัง เพื่อตัดสินใจเดินหน้าต่อไปกับคุณ คราวนี้ ตัวคุณรู้สึกว่าสิ่งที่มันท้าทายในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องของการเลือก แต่มันคือการที่คุณจะต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขให้ได้ด้วยตัวเอง โดยที่มีเขาหรือไม่มีเขาก็ตามในความสัมพันธ์เนี้ย แต่พูดถึงความสัมพันธ์นะ แต่คุณรู้สึกว่า ไม่ว่าคุณจะ needy หรือว่าต้องการเขาแค่ไหน คุณก็ต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง เนี่ย อันนี้คือ challenge หรือสิ่งสำคัญในความสัมพันธ์นี้ที่คุณรู้สึกว่า มันยากเหมือนกันนะ เพราะบางครั้งอะ เวลาเรารักใครสักคนเราก็ต้องการให้เขาอยู่กับเรา หรือมีปฏิสัมพันธ์กับเรา หรือไปทานข้าวด้วยกัน หรืออะไรเงี้ยนะคะ แต่คุณรู้สึกว่า เนี่ย ถ้าคุณจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ได้อะ สิ่งที่มัน challenge มากๆเลยอะ คือคุณต้องอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง มีอิสระในตัวเอง แล้วก็สำคัญนะ ต้องดูแลตัวเอง แล้วก็หุ่นดีด้วย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ สิ่งที่ตัวเขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในความสัมพันธ์นี้ตอนนี้เลย ก็คือการได้คุยกันแบบเปิดใจ คุยแบบที่ไม่เล่นไมค์เกม ไม่ใช้สมอง ใช้หัวใจในการคุยกัน คุยกันภาษารักอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการ คุยแบบชิลๆ ประมาณเนี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณต้องการต่างจากเขานะ สิ่งที่คุณต้องการคือคุณต้องการให้เขาให้และรับเท่าๆกันกับคุณ คุณให้ไปเท่าไหร่ คุณก็ต้องการให้เขาให้กลับมาเท่านั้น ให้มันเท่ากัน มันจะได้มีความสุขเท่าๆกัน ไม่ใช่คุณให้เขาอยู่ฝ่ายเดียว หรือเขาไม่ให้อะไรคุณเลยอยู่ฝ่ายเดียว อย่างเงี้ยค่ะ มัน ประมาณนี้ คืออันนี้มันเป็นมุมมองของคนสองคนที่ คนนึงมองถึงภาพรวมๆใหญ่ๆมาสักพักแล้วเค้กรู้สึกว่าเป็นฝั่งคุณนะที่มองภาพรวม มองแผนอนาคต มองอะไรเงี้ย ตัวเขาก็มอง แต่เขาอะ เค้กขอใช้คำว่าเขาเดินตามหลังคุณอยู่ เพราะเขายังมี baggage แบบว่าอดีตที่เขายังไม่ทิ้งไปความกลัวของเขานั่นนี่ ความคิดที่มาจากความกลัวที่ว่าคุณจะทำร้ายเขาไหม คุณจะทำให้เขาเจ็บหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันเลยทำให้เขาเดินตามหลังคุณอยู่ เพราะงั้นน่ะ สิ่งแรกที่มันจะต้องเกิดขึ้นฝั่งเขาก่อนนะ เท่าที่เค้กอ่านไพ่มาเนี่ย คือเขาต้องทิ้งอดีตก่อน ทิ้งความกลัว และกล้าที่จะตัดสินใจเลือกคุณ ซึ่งอันนี้สำคัญกับเขามากนะ การตัดสินใจครั้งนี้มันสำคัญกับเขามาก ในขณะที่ฝั่งคุณนะคะ คุณเองอ่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องกล้าเช่นเดียวกัน กล้าในที่นี้หมายความว่า ถ้าถึงวันที่ต้องตัดสินใจแล้วเขาไม่กล้าที่จะเลือกคุณ เขาไม่กล้าที่จะพูดออกมา เขาไม่กล้าทิ้งความกลัวไป เขานั่นนี่ คุณเองต้องกล้าที่จะตัดสินใจ ว่าคุณจะหยุดเรื่องนี้แล้วนะ แล้วคุณจะเดินต่อของคุณเองหรืออะไรประมาณนี้นะคะ หรือ คุณจะตัดสินใจว่าโอเค คุณจะให้เวลาเขาต่อหรืออะไรเงี้ย คือมันจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นเพื่อให้เปลี่ยนแปลง เพราะมันถึงจุดตัดจุดเปลี่ยนแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ ไพ่ใบสุดท้ายที่เป็น outcome ในอนาคต หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ คือคุณสองคนจะได้คุยกัน แบบเอาความจริงมาชนกัน หัวใจด้วย ใช่หัวใจเนี่ย น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามีใจให้กัน แต่ว่า Age of Swords เนี่ย คือการคุยกันแบบเคลียร์ๆว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน ระหว่างเราเนี่ยมันไปต่อได้ไหม ถ้าไปต่อไม่ได้ เพราะอะไร แล้วโอเค ถ้าไปต่อไม่ได้จริงๆ จะยอมปล่อยกันและกันไปจริงๆใช่ไหม คือจะไม่คาราคาซังแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือมันจะชัดเจนทุกอย่างจะชัดเจน นะคะ ตามไพ่นะที่บอกเป็น outcome นะคะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเนี่ย เร็วๆนี้เค้กให้เวลาช่วงประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ ถึง 2 เดือนประมาณนี้นะคะ มันจะเกิดความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ หรือ ช่วงเดือนมิถุนาอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากที่เข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ